ำตัดเสื้ออะไรได้นะคะ ทีนี้เราก็พัฒนาผ้ามุกลายใหม่ๆนะคะ เป็นลายใหม่ๆ แล้วเราเอามาทอใหม่ดูบ้างนะคะ ก็จะได้ การตอบรับของลูกค้าดีมากนะคะ ก็เราจะใช้ผ้า ไหมเราจะใช้เส้นไหม ทอตรงตัว ทอตรงตีนจกเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ เราเน้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีความเงางามของ เส้นไหมนะคะ อันนี้คือสีทองนะคะ เป็นไหมสีทอง แล้วก็ตัวซิ่นจะเป็นไหมด้วยนะคะ แต่ยืนฝ้ายนะคะ เรายืนฝ้ายทอไหม อันนี้ก็จะเป็นไหมที่เงางามเลยนะคะ จากดูจาก แสงยังไม่เหมือนกับดูใน ข้างนอก หมายถึงว่าดูตอนกลางแจ้งนะคะ ดูกับแสงแดดนะคะ ก็จะเงาอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามค่ะ ความเงาของเขาจะเป็นไหมแท้นะคะ ไหมแท้จะมีความเงางามมากเลยนะคะ ตัวเชิงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นลายอื่นๆบ้างนะคะ อันนี้คือลายขอยอดนิยมนะคะ เป็นลายขอนะคะ มีความเป็นไหมได้ชัดเจน แล้วก็ตัวซิ่นก็มีความเงาของเส้นไหมได้ชัดเจนนะคะ เป็นซิ่นผ้ามุกสุโขทัย ซึ่ง ใครๆก็รู้จักนะคะ เป็นซิ่นผ้ามุกสุโขทัยนะคะ เราใช้ไหมมาทอตัวซิ่น ก็จะเพิ่มความเงางาม เพิ่มความ อย่างนี้นะคะ เป็นแบบโบราณของเราเลยนะคะ ที่จริงเรามีสีชมพูอมกะปิ สีน้ำตาล สี อื่นๆนะคะ แต่เรายืนพื้นด้วยสีทองเลยนะคะ สีทองเนี่ยจะขายดีที่สุด เรามาคุยกันเรื่องผ้าสีทอง ผ้าสีทองเนี่ยเข้ากับเสื้อได้แทบทุกสีนะคะ ขอให้เป็นสีประมาณสีออกโทนทอง ทองที่เราใส่นี่นะคะ เขาจะมีความสวยงามอลังการนะคะ มีความเรียบหรูดูดีนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ฉูดฉาด มีความสง่างามด้วยความเป็นเส้นไหมสีทองนะคะ ตัวซิ่นก็จะมีความสวยงามตรงที่เป็นทอง เรายืนเส้นฝ้าย เราทอผ้าเราทอเส้นไหมนะคะ ความเงางามของ ตัวซิ่นก็จะเฉดก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ เป็นลายผ้ามุกโบราณของ สุโขทัยเลยนะคะ เป็นลายประมาณนี้นะคะ ลายนี้เป็นการยก สองลายคือลายกากบาทกับลายสามเหลี่ยมที่เห็นนะคะ ลายข้าวหลามตัดนะคะ เขาเรียกว่าซิ่นมุกขาเปียนะคะ เป็นการทอยกดอก ยกเส้นพิเศษ2เส้น เพราะฉะนั้นการทอจะยุ่งยากกว่าผ้ามุกที่ลูกกลมๆนะคะ แล้ว เขาจะสามารถเล่นสีสันได้หลากหลายสีเห็นไหมคะว่า สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม ทอไหมสีทองนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะมีความ แตกต่างนะคะ มีความแตกต่างจากซิ่นทอแบบอื่นๆนะคะ มีความเป็น ไหมได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีความเป็นโบราณการเดินเส้น แบบชาวหาดเสี้ยวนะคะ แบบชาวสุโขทัยเลยนะคะ ก็คือเดินเส้นเป็นลายไข่มด นะคะ เป็นลายไข่มด อันนี้เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเลยนะคะ ก็จะมีให้เห็นเนี่ยนะคะ เป็นซิ่นแบบโบราณเลยนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ ไม่ใช่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ ไม่ฉูดฉาดแต่มีความ อลังการของความเป็นเส้นไหมสีทองนะคะ วันนี้เรารีวิวแค่ผืนเดียวนะคะ เพราะว่าสีทองเป็นยอดนิยมนะคะ เราก็เลยเอามา ผืนเดียวก่อนนะคะ เป็นไหมสีทองนะคะ ซิ่นมุกสุโขทัยนะคะ พูดถึงสุโขทัยก็ต้องนึกถึงซิ่นผ้ามุกนะคะ อันนี้เป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ ก็ เราก็จะมีรีวิวอันอื่นๆให้ดูเยอะๆนะคะ ที่มาซื้อที่ร้านเนี่ยก็ถามหาซิ่นมุกกันเยอะนะคะ สีสวย เพราะว่าของเขามีความเรียบร้อยนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ นะคะ ตามเพจตาม Facebook ของร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ search หาได้ง่ายๆนะคะ คีย์คำว่าบานเย็นผ้าทอ เดี๋ยวก็ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางไลน์ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ เขียนคำว่าร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เดี๋ยวก็เจอนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะผืนนี้ลืมบอกไปว่าราคา 4,500 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สวยๆ งามๆของ ซิ่นมุกสุโขทัยนะคะ เขาสวยด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางร้านด้วยนะคะ เป็นที่รู้จักกันเยอะๆ แล้วเราก็มีแฟนคลับกันมากมายนะคะ ตอนนี้ในกลุ่มแฟนคลับก็เยอะนะคะ สอบถามกันมาได้ ถูกใจคลิปไหน EP ไหนแจ้งมานะคะ แจ้ง EP มาแล้วก็ผืนที่เท่าไหร่นะคะ เราจะค้นหาให้ ถ้า ของมันหมดไปแล้ว เราก็จะดูใกล้เคียงเอานำมาเสนอให้